วันนี้เวลา 19:47 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอดิศักดิ์ตันติวงศ์ประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ 80 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายธีรไทยเจริญวงศ์เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนายเกรียงไกรจันยามั่นเลขานุการศาลอุทธรณ์ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการประธานศาลฎีกา นายอิสราวรรณสวัสดิ์เลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังผู้พิพากษาประจำศาล กล่าวคำปฏิญาณร่วมกันก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน กระบวนการยุติธรรมนั้น เป็นหนึ่งในกระบวนการ ที่จะค้ำจุนประเทศ ผู้ที่มีบทบาทหน้าที่ อยู่ในกระบวนการ จึงจำเป็นจะต้องตระหนักว่าการทำหน้าที่ของตน จะมีส่วนอย่างสำคัญ ในการเสริมสร้างความสงบสุขและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีหน้าที่ วินิจฉัยอรรถคดีเช่นท่านทั้งหลาย ยิ่งต้องระลึกถึง ข้อนี้ไว้ให้มาก เพราะการพิพากษาตัดสิน อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม จะทำให้บ้านเมือง มีหลักมั่นคง ที่ทุกคนในชาติ สามารถยึดถือร่วมกันได้ อันจะก่อให้เกิดความ อุ่นใจ มั่นใจ และความรู้ รักสมัครสมาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ที่สุด ในการรักษาความผาสุกร่มเย็น จึงขอให้ผู้พิพากษาทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผลสมบูรณ์ดังที่กล่าว ด้วยการยึดมั่นในคำปฏิญาณ แล้วปฏิบัติตามนั้นได้ให้ได้จริง
เวลา 20:06 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำนายสราวุธทรงศิวิไลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นางสาวร่มปลางสวมประคำรองเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสถึงการปฏิบัติหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ท่านจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ในการวินิจฉัยตัดสิน เรื่องที่มีความสำคัญ เพราะเกี่ยวข้องกับหลักของการปกครองในประเทศ ซึ่งจะมีผลโดยตรง ต่อประชาชนทุกคน จึงขอให้ท่านยึดถือคำปฏิญาณอย่างเคร่งครัด และใช้ความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ ตลอดจน วิจารณญาณที่ถูกต้อง ในการพิจารณาและวินิจฉัย คดีต่างๆที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ ให้บังเกิดความยุติธรรมแก่บ้านเมือง และประชาชน อันจะนำมาซึ่งความวัฒนาผาสุก อย่างแท้จริงและยั่งยืน
เวลา 20:13 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอิทธิพรแก้วทิพย์อัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายโชคชัยทิติกัญจธรรมรองอัยการสูงสุดนายอนุชาวัฒนวิภาอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการและนายสกรหลิมสิริวงศ์เลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการก่อนเข้ารับหน้าที่อันมีความสำคัญต่อแผ่นดิน
การที่ท่านทั้งหลาย ผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นอัยการประจำกอง ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมกัน นอกจากจะเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายแล้ว ยังเป็นโอกาสอันดีที่แต่ละคน จะได้แสดงความตั้งใจจริงให้ปรากฏ ในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนด้วย ความตั้งใจจริงดังกล่าวนี้ หากรักษาไว้ ให้ ได้โดยตลอด ไม่สั่นคลอนหรือสูญสิ้นไป แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือเครื่องล่อใจต่างๆแต่ละคนก็จะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ และมานะพยายามโดยไม่ขาดสาย ที่จะทำงานเพื่อผดุงรักษาความยุติธรรมตลอดไป จึงขอให้อัยการทุกคน มีความเข้มแข็งมั่นคง ในความตั้งใจที่ดีที่เจริญ ดังที่ได้ประกาศไว้ในวันนี้ และออกไปปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จ ผลสมบูรณ์ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานโดยทั่วกัน